นี่คือคนสวยนะคะพี่ไอคนสวยเป็นโชเฟอร์ค่ะ ไหนคนที่จะไปหาหมออยู่ไหน ธิดาน้อย
นี่เขาเจาะตรงมือมันก็เจ็บสิเจาะตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเจาะตรงไหนก็คนจะเจาะหรอก วันนี้ยายสิพาน้องธิดาลาวไปเจาะเลือดค่ะไปตรวจเลือด ตรวจหาค่าของเบาหวานเบิ่งว่าน้องสิมีเบาหวานบ่เพราะว่าเหี่ยวดูดูพี่น้อง กินดีกินเก่งแต่บ่อ้วน <laughs> ก็เลยสิพาลองไปหาเจาะเลือดเบิ่ง เนาะธิดา บ่เจ็บดอก
หนูต้องกินยาตลอดชีวิตไหม
เอายังไม่ได้รู้เลยว่าเป็นหรือเปล่าเนี่ยไปพูดอย่างนั้นล่ะลูก <laughs> แค่ไปเจาะดูเฉยๆค่ะยังไม่รู้เลยว่าเราไปเนี่ยคือไปเจาะดูเฉยๆจ้ะคนสวย เดี๋ยวเราก็จะถึงแล้วค่ะ <laughs> ไปเดิน
เจ็บไหม
นี่คุณยายอยู่นั่น
เจ็บไหม
ก็เก็บสิเก็บอีหยังเนาะ
ตอดมือเลยนะ
โอ้ย ซ้ำแม่งอดตอดนั่นแหละโอ้ยซ้ำมันแมงมดตอดนั่นแหละคุณยายอยู่นะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ <laughs> โอ้ยคนสวย นี่คือคุณยายรัชประภาท่านประธานของตำบลเกิ้งค่ะประธานสมาสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตาด้วยลูก
สวัสดีลูกว้ายสาวสวยแห่งสปปนี่
<laughs> สาวปอสวยปอปอลาวอยากให้คุณยายมาตรวจเลือดให้วันนี้
นะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยทำไมหนูน่ารักจังเลยอ่ะ พี่ไปโรงเรียนแล้วหรือยังคะ
ให้หนูหน่อยค่ะ
เอาไปโรงเรียนไปพี่สาวเพิ่นพี่เพิ่น ให้อุ้มเฉยว่ะ
นั่นนั่นนั่นไปดู
โอ้พี่ไอพี่ไอพี่ไอเอาดิพี่ไอดูดิพี่ไอลองดูพี่ไอลองดู
พี่ไอมาลองดู
โอ้ นานธิดาบ่ได้ดอกพี่ไออย่างเดียว
เอา
พี่ไอเป็นคน
มา
อีหยังกะหักเมิดค่ะเด็กเด็กเด็กน้อยหรือว่าเป็นแม่ตาสัตว์แต่ว่าอันนี้นี่นกก็บ่เล่นน้ำค่ะพี่น้องนกก็บ่เอาขนาดกับเมลอนเมลอนยังบินหนีเด้พี่ไอเมลอนบ่เล่นน้ำเลย จ๊ะเอ๋คนสวย
ปะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เอ้าทำไมน้องใจดีจังเลยน้องอัธยาศัยดีจังเลยอ่ะ
โอ้ย คนอยู่กับคนใจดีนะ
เด้ อสร้างว่าแถวว่า น้องก็ให้อุ้มแล้วบัดนี้ น่ารักจังเลย น้องใจดีด้วย ยิ้มเลยยิ้มเฉยเลย นั่นนั่นมองคุณย่าแล้ว กำลังมองตามคุณย่าแล้วน้อง น่ารักจังเลยทั้งพี่ทั้งน้อง บัดทีนี้ละพี่ไอเฮาสิมาลุ้นกันว่า คนผู้น้อยๆนี่สิเอ้ยพี่ไอเอ้ยพี่ไอบ่วะ <laughs> เอาพี่ไอมาเป็นกำลังใจเด้อค่ะมื้อนี้ต้องเอาพี่ไอมาจับธิดาลาวไว้ <laughs> เพราะว่าบ่ทันให้กินน้ำให้กินหยังเลยมื้อนี้แต่6 ทุ่มมาบ่ให้กินอิหยังจักอย่าง
กินแล้วเด้
กินหยัง
กินน้ำลายแท้
เออ <laughs> อื่นน้ำลายแม่นบ่ <laughs> ให้อื่นน้ำลายไว้ค่ะ
น้องอายุกี่ขวบแล้วคะ
ฮะ
น้องอายุ
ยังไม่ถึงขวบมั้งนี่หรืออาจจะอยู่ขวบไหม น้องยังตัวเล็กอยู่ลูก แต่ทำไมน้องน่ารักจังให้อุ้มเฉยเลยอ่ะ
มาบูว่าเลย
ฮะ ไม่แต่ทุกครั้งเขายังไม่เคยรู้จักกับหนูเลยกับพี่ไอซ์เลยอ่ะยังไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำอ้าวจ๊ะเอ๋ ยิ้มให้เฉยเลยอ้าวแปลกมากเลยอ่ะ
เกินอะไร
ยังไม่เคย รู้จักกันยังไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำอ่ะ ทำไมให้อุ้มเฉยเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ชาติที่แล้วเราเกิดมาเป็นพี่น้องกันแต่ชาตินี้เราได้แยกจากกัน
ควร เหรอวันนี้ก็ได้มาหากันใช่ไหม
นี่ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาหากัน เอาเพิ่นเป็นจังซี่บ่ค่ะให้ผู้อุ้มทุกคนบ่
อู้
โอ้
จุจุ
ก็แม่นละแม่เพิ่นอยู่กับหลายคน
อู
เพิ่นก็เล้ย
จุจุ
จ๊ะเอ๋ลองตามคุณย่าแล้ว ลองตามคุณย่า
พี่ไอเอาหน่อย
อืม
ดูนะเขาไปตรวจเลือด
เอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
อืม <laughs> นี่ล่ะค่ะ เพิ่นมาเล่นกับน้องเสยเลยค่ะบัดทีนี้ธิดาลาว
ไม่ เมื่อกี้น้องทำ ด้วย
น้องเล่นเลยลูกเอาขับรถขับรถกับน้อง
รักกันรักกันทำไงรักกัน
รักกันยังไงลูกรักกันยังไงรักกันรักกัน
รักกันเหรอ
รักกันบูบูเลยเหรอหืม
ไหนรักกันทำไงเอ่ย
โอ้เห็นรถเห็นรถมาเห็นรถดำมา
รถดำ
อุ้ยยูจิเกือบ <laughs> เกือบก็เป็นจังซี่
โอ้หนาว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 
ไหนรักกันรักกันรักกัน
อ่ะรักรัก
รักกันกับพี่ธิดา
รักพี่ธิดาหน่อยเร็ว
รักยังไงรักยังไง
หนูก็ไปใกล้ๆน้องเดี๋ยว กำลังมองรถลูก
รักกัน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 
รักกันอย่างนี้
<laughs>
ตาหวานทำไงตาหวานตาหวาน
ตะวันตะวัน ตะวันนี้
เพิ่งตื่นนอนโอ้กำลังสนใจรถ
<laughs> โอ้เห็นรถเห็นรถรถสนใจรถสีเบิ่งรถเสืออยู่เพิ่น เพิ่นเห็นรถค่ะน้อง วิธิดาลาก็รอคุณยายค่ะเพราะว่าคุณยายกำลังหาอุปกรณ์ มาให้อยู่ค่ะเดี๋ยวมาแล้วคุณยายมาแล้ววันนี้
ตรวจตรงนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้แหละไม่มีอะไรมากนิดเดียวไม่มีอะไรหรอกเธอไปกลัวอะไรไม่มีอะไร
ยายลูน
เดี๋ยวยายก็อยู่ด้วยยายก็เคยตรวจประจำอุ้ยถ้ายายไม่ได้กินกาแฟยายก็จะตรวจเหมือนกันแหละแต่ยายกินกาแฟ ธิดาลาว เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
อย่ามาอย่ามา
พี่ไอ้มานั่งนี่พี่ไอ้มานั่งกับน้องเร็ว ไปนั่งฝั่งนั้นดิหนูขยับมาหาคุณยายสิลูก
ยายรุนนะ
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยเมื่อนี่สิกินทอดไข่คักโลด
เออกินยังกินตอนนี้ให้ตรวจก็
แม่เดี๋ยวคุณยายจะให้ไข่ไป
เจ็บนะป่าเนี่ยคนตีเจ็บ
เฮ้ยคุณตาก็ได้ <laughs> ย่านเห็นหยังบัดหาหมดกัดแห่งหลายตัวเทิงกกบักกัน ไอ้นั่นน่ะไปขึ้นเมื่อวานน่ะ มดแดงแห่งหลายตัวแห่งมดแดงกะ
หนูไม่เหี่ยวแล้วนะยายรุน
ฮะ
หนูก็ ยังไม่เหี่ยวหรอกหนูเหี่ยว2 ครั้งเอง
เออนั่นแหละ เพราะว่าหนูไม่ได้กินอะไรตั้งแต่6 ทุ่มมาไม่ได้กินน้ำด้วยยายก็เลยไม่นั่น
หนูอันนี้หรือเปล่า หนูกินข้าวน้อยหรือเปล่า
ไม่น้อยนะคะคุณยายกินในมื้อละเป็น10 เที่ยก็มีค่ะข้าวอะนะแต่ว่าหิวไวข้าวเดียวหิวข้าวเดียวหิว
แต่ ซื้อยาไอ้
เออ
เหมือนเด็กๆกิน
กินบ่อยมากแต่ว่าเหี่ยวนี่
ไอ้แก้ซางเป็นซาง
<laughs>
มันเป็น
30 นาทีครั้งหนึ่งก็เลยว่าลองไปให้คุณยายเจาะดูแล้วถ้าไม่มีอะไรต้องไปตรวจ หาดูว่าหนูเป็นเหี่ยวหยัดบ่ว่าซั่นดอกกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่
บ่เป็นหรอก ยาย
มันเหี่ยวดูเกินเนาะ
หนูว่าหนูกินส้มหรือเปล่า
เราเป็นคน กินน้ำน้อยหนูน่ะเป็นคนกินน้ำน้อยอยู่แล้ว
ส้มมันก็น้ำเยอะ
กินส้มเยอะเลย
ต้องกิน
อ้า
<laughs>
นิ่งๆแป๊บเดียว
นั่งนิ่งๆไม่งั้นน่ะ
ยังทาแอลกอฮอล์อยู่ทาแอลกอฮอล์อยู่
ไม่เอานะ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย
อย่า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 ให้เจ็บอย่าให้เจ็บ
<laughs> ไม่เก็บหรอกนิด
ค่อย
เจ็บไม่
เดียว
แป๊บเดียว
เจ็บ
ไม่เก็บ
หันหน้าไปทางน้องหน่อยหันหน้าไปทาง
จุดเดียว หนู
เออ
น้องหน่อย
มองหน้าน้องนี่
ดูน้องดูน้องดูน้อง
โอ้
เออ
ย
หันหน้าไปทางน้อง
มาแล้วมาแล้วปัดเข็ม
นิ่งๆนะไม่งั้นมันจะเจ็บนะถ้าน้อง
อยู่นิ่งๆนะ ถ้า
อยู่
ขยับ
ไม่นิ่งนะเก็บนะไม่เก็บนิดเดียว
เฉย
มันจะเจ็บ
นิดเดียวนะเห็นไหมนั่น นิดเดียว
หายายรุนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวก็
ๆหันหน้าไปทางน้อง
เสียวมือ
เสียวก็ไม่เป็นไรลูกมันไม่เป็นไรหรอกยายก็เคยเจาะบ่อยจะตาย
ดูน้องงงเลย
เสียวยายนี่แถมถ้วยได้ไหมคะ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวจะแถมไข่
ป้าดเม็ดใหญ่เติบ
<laughs>
หันหน้าไปทางน้อง
หลับตาไว้
เจ็บแล้ว
เจ็บไหมล่ะไม่เห็นเจ็บอะไรเลย
ไม่นะคะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันจะไปร้องอะไรไม่เจ็บเลย
เลือดทำไมไม่มี
เออ
มันไม่มีเลือด
อืม เอาใหม่เดี๋ยวจะตรวจ
เลือดน้อยลง
ใช่ค่ะ
มันใช่เลือดจางเหรอ
นั่นแหละก็เลย ต้องได้พาเหมือนวันนี้ล่ะแม่เพิ่นสิพาไปหาหมอ
เอาก็แม่เปี้ยงยาอยู่
อ้ายคนช่วยคนช่วยหานอนอีกแล้ว
ทำไมเลือดหนูน้อยจังเลย
โอ้จ่อยปานนี้เนาะ <laughs> คนจ่อยก็เลยเลือดน้อยล่ะวะ
จอยปานนี่มีแห้งร้องเพลงอยู่บ่
เอ๊ะแต่ร้องเพลงสู้ตายคุณตา <laughs>
เอาน้องจับแล้วนะ
น้องจับพี่แล้วน้องให้กำลังใจไงลูก เอามือลูบไหล่พี่เลยกำลังใจให้พี่เลย
น้องอยากเบิ่งคือกัน นี่เครื่องคุณยายกลัวหนูแล้วบอก
เออ
ทำไมมันถึงกลัวคะ
อะไรนะคะ
<clears throat> ทำไมเครื่องถึงกลัวคะ
พูดกันเล่นเฉยๆลูก พูดเล่นเฉย
เลือดน้อยจังเลย
ๆเออ
เป็นไง เดี๋ยวคุณยายหาเว่นก่อน
<laughs> ไม่เก็บเลยเห็นไหม มดกัดยังเก็บกว่า มันนิดเดียว
อืม
ปลายนิ้วนิดเดียวคุณยายทำมือเบาๆด้วย ไม่เก็บเลย
น้ำจิ้มมือนิดเดียว
สรุปแล้วเก็บไหมคะ ไม่เก็บพูดค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ
นั่นแหละ <laughs> กลัวมากกว่าใช่ไหม คิดเอาเองบ่ได้เก็บดิลูก
มโนมโน
มโนเอาเองบ่เจ็บดอกค่ะน้องธิดาบ่เจ็บเด้อค่ะเด้อพ่อๆแม่ๆเพราะว่าคุณยายเพิ่นเป็นประธานอสมของตำบลเกิงค่ะ คุณยายรัฐประภา เพิ่นเฮ็ดมือเบากะด้อกะเดี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งบ่ได้เจาะอันนั้นมากมายค่ะ แค่เจาะปลายนิ้วนิดเดียวเพื่อสิเอาเลือดตรวจค่ะ หาค่าของน้ำตาลซื่อๆบ่เจ็บแต่ว่าคนขี้ย้าน
อืม
น้องธิดานี่ย้านเข็มคือตาสมหวังคือพ่อภูย้านคักพวกหมู่นี้เหลียวเห็นซื่อๆก็ย้านค่ะบ่ทันเฮ็ดหยังก็ย้านแล้ว
หรือว่ายุงมันดูดเลือดหนูไปหมดแล้ว
เอ้ยมันสิไปดูดยามใดแหละ หนูต้องกินไอ้นั่นบัดนี้ กินยาที่แม่จัดให้
ยาอะไรคะ
แล้วแม่ก็เอายาบำรุงเลือดให้หนู
นะแกะออก
มันต้องเสริมวิตามิน
เสริมอันนี้เสริมตั้งแต่วิตามินให้กินข้าวแซ่บ
มันหวานมากวิตามินเนาะ
ไม่หวาน มันจะมีหลายตัวลูก
หนูผอมเกินไปไหมลูก เข้าใจไหมคะ ต้องกินเยอะ
วิตามินที่ซื้อมาจากร้านหนูกินหมดแล้วนะ
หมดแล้วใช่ไหมคือคุณหมอจัดให้คุณหมอให้กินเป็นช่วงลูก
ที่เป็นน้ำเหรอ
ใช่ค่ะคุณหมอจะให้กินเป็นช่วง
หมดแล้ว ทำไมเลือดหนูน้อยจังเลย
เลือดหนูจางมาก
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งมันหนาวด้วยอากาศเย็นหนูชอบกินน้ำน้อยรู้หรือยัง
เลือดจางมันเป็นอะไร เมื่อคืนนี้หนูกินน้ำเป็น2 กระปุกเลยนะคะ
เว้ย อย่าว่าเถาะกระปุกทออีหยังนี่นี่ล่ะสาเหตุที่พวกยายอยากให้หนูกินน้ำหลายๆหนูต้องดื่มน้ำมากๆเพิ่น
เราต้องเสริมแคลเซียม เสริมธาตุเหล็ก อันนี้นะต้องเสริมแคลเซียม
บ่มักกินน้ำคุณตา บ่นั่นเลยล่ะมื้อหนึ่งขวดหนึ่งยังสิบ่หมดอยู่จนได้ว่าต้องกินน้ำเดี๋ยวเลือดสิหนืดดีว่าซั่น ต้องเคี้ยวกิน
แสดงว่าเป็นเพราะหนูไม่กินน้ำ
แสดงว่าต้องเจาะใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอาเหรอคะ
ใช่
<laughs> ไม่เก็บหรอกลูกนิดเดียวเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ
จะมาอีกแล้วเฮ้ยพี่ไออ่ะ พอเจ็บดอกหลับแล้ว
<laughs>
อย่าทำเบาๆนะคะหนูจะเจ็บทำเบาๆนะคะ
ดูน้องมอง
เกี้ยวปอยางลูกเกี้ยวปอยางครับ
เลือดน้อยจริงๆขนาดจบนั่นลึกนั่นยัง
เลือดน้อยมันจะเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆบัดนี้
มันเป็นเพราะไม่กินน้ำเหรอคะ
ใช่มันหนืดไงลูก มันจะทำให้เลือดหนืดด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ 75
ยิ่งหน้าหนาว เท่าไหร่แม่ 75
อะไรคะ 75
ค่าเลือด
น้ำตาลในเลือด
น้ำตาลในเลือด
เยอะไหมคะ
ไม่เยอะปกติ
ไม่ค่ะ ไม่เยอะค่ะ ปกติของยายก็แค่80เอง
แล้วหนูเป็นอะไรล่ะ
เอาก็เป็นคนนี่แล้วไม่ได้เป็นหยังแล้ว
หนูไม่ได้เป็นโรคอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นโรค
หนู
ไม่ได้เป็นค่ะ
เย้
<laughs>
นี่
ดูความดันหนูเป็นไง
เออให้คุณยายวัดให้ด้วย
ตรวจความดันต้องเจาะเลือดอีกไหมคะ
ไม่เจาะ
ไม่เจาะแม่
พ่อแล้วเด้อขายลาบแล้ว
<laughs>
เอาหลายๆเลือดหนูก็หมดแล้วมันถึงเหลืออยู่
ลาบเฮ็ดหยัง เออเลือดหนูจะหมดจริงๆ
บัดทีนี้หนูก็ต้องดื่มน้ำบัดนี้เชื่อยายเด้อบัดนี้
โอเคค่ะ
กินน้ำเยอะๆ
หนูดื่มไหมทำไมหนูถึงไม่ดื่มน้ำรู้ไหมที่ค้านเดือนไปเยี่ยม
หนู <laughs>
บ่เชื่อยาย
ต้องดื่มน้ำ
การดื่มน้ำนี่มันจะทำให้
บ่เชื่อยายนี่
<laughs>
ผิวพรรณ
เนี่ยผิวหนูทำไมถึงแห้งตัวเล็กๆนี่ธรรมดาเด็กแค่เนี้ยตัวนิ่ม
สดชื่น
ไปจับดูมือพี่มังกรเด้อบัดนี้พี่มังกรน่ะผิวนิ่มมากเลยอ่ะ
บ่เชื่อยายบ่เชื่อ
หนูไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมเบาหวานไม่ได้เป็นใช่ไหม
ค่ะ
เย้
<laughs>
แล้วทำไมหนูถึงเหี่ยวดูนะคะ
เดี๋ยวดูเพราะว่าช่วงนี้อากาศ
ก็ยัง <laughs>
อากาศ
มันเย็น
พาธิดาลาวมาให้คุณยายเจาะเลือด
อากาศ
ธิดา
ให้
มันเย็นหนูเดียวดูนะ
เล่า
อ้าว FC วันบ่
ใช่ <laughs> <chuckles>
อะไร
จ้า
เจาะเลือดเบิ่งเพิ่นฉี่ดูอากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นซื่อๆดอก
ทำไมอากาศมันเย็นถึงฉี่ดูคะ
มันมีส่วนลูก
มีส่วน
มีส่วนค่ะ
คือการระบายน้ำออกจากร่างกายเรา
เหงื่อเราไม่ออกไงเหงื่อไม่ออก
หลานสาวหนูเต
จ้า <chuckles>
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อออกแป๊บหนึ่งลูก หนูก็เอาไอ้นั่นออกก่อนสิลูก
หนูต้องกินน้ำเยอะ
ขนาดข้างในก็ยังมีเสืออีก
ยาย
<laughs>
มันหนาวก็เลยใส่เยอะ
จ๊ะเอ๋
มันเหมือนหนูเดินตามน้ำเลยนะ
นิดเดียวไม่เก็บหรอกลูกมันจะเก็บอะไร
แต่มันไม่เจ็บ มันคันๆ
นั่นแหละมันไม่เก็บ
โอ้ยแขนแม่ลูก
<laughs>
ยายว่าจะไปหาอยู่จะบอกหนูกินข้าวเยอะๆหนูกินข้าวเยอะๆตังไม่อ้อม
<laughs> ข้าวนี่แป๊บเดียวหนูหิวข้าวอีกแล้วแล้วก็กิน แต่ว่ากินข้าวดีเด้
แต่หนูกินทีละน้อยนะหนูไม่ได้กินเยอะ
ใช่ ต้อง
ต้องกินเยอะๆลูกเราอยู่เป็นช่วง
ข้าวก็กินดีอยู่
ถ่ายพยาธิกินยาถ่าย
นี่ นี่ล่ะรอว่าแม่เพิ่นสิพาไปเอายามาถ่ายพยาธิอีก เหลือตัวนี้ล่ะบัดนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อู้มันหัดเขามันหัดเขาน่ะ น่ะนะมันกำลังหัด
เออก็วัดความดันไง
น้อง น้องจับ
ตอนนี้คุณยายเพิ่นกำลังวัดความดันให้น้องธิดาลาวค่ะว่าความดันสิปกติบ่สูงบ่ต่ำบ่
โอ้ย อุ้ยปลา ต้มแซ่บแล้ว
อะไรนะ
ต้มยำปลา
ว้าย
ทำไมเลื่อนหนู
ดื่มน้ำเยอะๆบัดนี้
ต้องกินน้ำเยอะๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้น้องก็จับเอื้อยโอ๊ยน่ารักแท้แล้วเข้าไปอา
บ่ได้เฮ็ดนามา
เออ
ว่ามันสิ10 ปีแล้วติ
ติโอ๊ยได้ละมันสำบาย
จ้าแม่นอีหลีป้า
มันยังบ่ขาดทุน
บ่ค่ะ
เออแม่นของป้าปีนี้ก็น้ำท่วมคักหลายโอ๊ยบ่อยากเว้าเลย
บ่ไม่กินก็สร้างแม่นว่าแต่มันบ่ขาดทุน
แม่นมันขาดซื้อกินเอา
แม่น
ตีเฉลี่ยแล้วเรา <laughs> บ่เพิ่นนั่นมื้อวานนี้ก็หลวงลุงฝากกล้วยมาให้แต่วัดระฆังกล้วยอบแห้งแหน่กับมาจากวัดสะพานพิจิตรติล่ะ
เราไม่ได้กลัว บ้านยายก็ไม่มีกลัว
เมื่อไหร่คือไปขึ้น
เอาไข่ฝาก
เทิงขนม
คอนเสิร์ตอยู่เมืองลาว
แม่นค่ะ
อืม
เอาไข่
เดี๋ยวก็สิได้
เอาไข่ฝาก
ไอ้นั่น
มาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ฝาก
<laughs>
ไม่อุ้มอีกแล้ว
อีกจัก บ่หลายมื้อดอกอาจสิเป็นสิ้นเดือนก็ข้ามไปลาวอีกไปถ่าย MV อยู่เมืองลาว
อืม
นั่นดีใจเลยคะ
<laughs> พาไปถ่าย MV เมืองลาว
ตบมือแป๊ะๆเลย ป๊าดหนูเมียวโทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อยคุณปู่
ไปถ้างั้นลุกเลย ไปกลับเอาเด้อตาโทรศัพท์
น้อง
เอาไข่มาให้หนู
ถ่ายรูป
ไม่ให้น้องไอ้ฉี่ใส่พี่เหรอแพมเพิร์สล้นเหรอ
หน่อย เหรอเออใช่
พี่ไอ้ พี่ไอ้ฝากกลิ่นหอมจะไปมหาลัยด้วยโอ๊ยเดี๋ยวผู้บ่าวก็สงสัยแล้วพี่ไอ้นี่
ไม่ต้องของผมก็ได้ ฝากกินให้เป็นที่ระลึก
พี่ไอ้สิไปมหาลัยค่ะมื้อนี้แต่ว่าน้องฝากกินให้แล้วแหมเขาสิบ่ว่าผู้สาวจั่งใด ผู้สาวเหี่ยวใส่บอน
น้ำหกลูกน้ำหกใส่
<laughs> อ้าวคลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะน้องธิดาลาวมาตรวจหาค่าเบาหวานน้ำตาลบ่มีค่ะปกติทุกอย่างความดันปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะเฮงๆปังๆนะคะเดี๋ยวคุณยายเอาไข่ฝากให้
ขอบคุณคุณยายรัชประภา
อุ้ยขอบคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ประธานอสมของตำบลเกิ้งค่ะที่ให้ความเมตตาให้
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
เจาะเลือดให้น้องธิดาลาวตรวจหาค่าเบาหวานตรวจความดันค่ะปกติทุกอย่างขอบคุณค่ะคุณยาย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ